คืนวันที่ แปด ธันวาคม พ.ศ. สองสี่แปดสี่ ญี่ปุ่นได้ส่งกองเรือยกพลขึ้นบกตามฝั่งทะเลในประเทศไทย ตั้งแต่บางปู จังหวัดสมุทรปราการ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี เพื่อเป็นทางผ่านเข้ายึดพม่า และมาลายูของอังกฤษ นอกจากนี้ยังได้ส่งกำลังพลโดยทางรถไฟเพื่อเข้าสู่อำเภออรัญประเทศ จังหวัดปราจีนบุรีอีกแห่งหนึ่ง กำลังของไทยที่ประจำอยู่ตามที่ต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ ยุวชนทหาร และพลเรือน ได้ต่อสู้ป้องกันการรุกรานของญี่ปุ่นอย่างเต็มความสามารถ จนกระทั่งวันที่ แปด ธันวาคม พ.ศ. สองสี่แปดสี่ เวลาประมาณ สิบนาฬิกา รัฐบาลสั่งให้ยุติการรบ และยินยอมให้กองทัพญี่ปุ่นเดินทางผ่านประเทศไทย โดยที่ญี่ปุ่นรับรองจะเคารพเอกราชและอธิปไตยของประเทศไทย ในระหว่างนี้กองทัพญี่ปุ่นเริ่มมีชัยในการรบหลายแห่ง รัฐบาลไทยจึงจำเป็นต้องทำสัญญาทางทหารร่วมกับญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองสี่แปดสี่ และอีกสิบวันต่อมาได้มีการลงนามเพิ่มเติมในรายละเอียดของข้อตกลงที่เกี่ยวกับการยุทธร่วมกันระหว่างญี่ปุ่นกับไทยอีกฉบับ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พ.ศ. สองสี่แปดห้า ในที่สุดประเทศไทยได้ประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พ.ศ. สองสี่แปดห้า นับว่าประเทศไทยเข้าสู่สถานการณ์สงครามนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตลอดระยะเวลาสงคราม ประเทศไทยต้องประสบกับการโจมตีทางอากาศ สถานที่ราชการ และบ้านเรือนราษฎรตลอดจนชีวิตและทรัพย์สินได้รับความเสียหาย และต้องสูญเสียค่าใช้จ่ายทางทหารในการสงครามเป็นจำนวนเงินถึง แปดร้อยสิบสอง ล้านบาท กำลังพลเสียชีวิตจำนวน ห้ พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน นอกจากการสูญเสียดังกล่าวแล้ว สงครามครั้งนี้ยังส่งผลกับประเทศไทยคือ ประเทศไทยถูกบังคับให้ด้วยสนธิสัญญาสมบูรณ์แบบ ทำให้ต้องคืนดินแดน กันตัง ตังกานู ไทยบุรี ปาริส ซึ่งญี่ปุ่นมอบให้เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พศสองสี่แปดหก แก่อังกฤษ พร้อมต้องชดใช้ค่าเสียหายในสี่รัฐมาลายูเป็นเงิน สามสิบ ล้านบาท พร้อมทั้งยอมขายข้าว ดีบุก ยางพารา ไม้สักตามราคากำหนด และส่งข้าวจำนวน หนึ่งล้านห้าแสน ตันให้อังกฤษโดยไม่คิดมูลค่า สอง ประเทศไทยต้องคืนดินแดนที่ได้จากกรณีพิพาทอินโดจีน คือ พระตะบอง เสียมราฐ และศรีโสภณ ให้แก่ฝรั่งเศส สาม เศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง เกิดภาวะเงินเฟ้อ ตลาดมืด การกักตุนสินค้า สี่ สภาพสังคมไทยเสื่อมโทรม คดีอาชญากรรมเพิ่มขึ้น ขวัญของทหารและประชาชนตกต่ำ